เคยไหมล่ะรู้สึกว่าถูกโยนงานมาให้อย่าเพิ่งโวยวายไปนะเดี๋ยวเรามีที่ปรึกษาวันนี้นะคะมาคุยกันเรื่องของการรับมือกับการถูกโยนงานกัน สวัสดีพี่ไอซ์นะคะ
สวัสดีครับ
ก็เริ่มกันเลยวันนี้เรามา topic เกี่ยวกับการถูกโยนงานมาให้เนาะ
ครับ
เรามี3คำถามด้วยกันนะคะสำหรับคำถามแรกเนี่ยเขาถามว่าเมื่อเพื่อนร่วมงานของเราโยนงานมาให้เราเนี่ยเราจะมีวิธีการในการรับมือกับมันยังไง
เวลาได้รับงานที่โยนมาเนาะจริงๆอ่ะมันแบ่ง2เรื่องแล้วกันมันจะมีงานที่โยนกันระหว่าง chapter หรือระหว่างฝ่ายงานที่เราทำงานกันอันนี้เรื่องนึงเรื่องอีกเรื่องนึงเนี่ยก็เป็นการโยนกันระหว่างฝ่ายงานหรือใน
อืม
chapter เรากันเองอย่างแรกเนี่ยถ้าเป็นกรณีแรกเนี่ยคือโยนระหว่าง chapter หรือฝ่ายงานเนี่ยเราต้องแม่นในเรื่องของขอบเขตก่อนว่าตกลงแล้ว
อืม
งานนั้นๆน่ะมันเป็นของเราบน chapter เราหรือเปล่าหรือมันเป็นของใครกันแน่เนาะซึ่งอันนี้มันจะเป็นตัวบอกได้ว่าจริงๆงานนั้นน่ะมันเป็นงานเราหรือมันเป็นงานที่โดนโยนมาถ้าเราไม่มั่นใจในขาเนี้ยว่าตกลงมันเป็น
อืมอืมอืม
scope ของเราหรือเปล่าเนี่ยคนที่ให้คำปรึกษาเราได้ดีที่สุดแล้วก็ใกล้ตัวเราที่สุดเนี่ยก็คือ chapter lead ของเราเราเอากลับไปปรึกษาพี่เขาได้ว่าเฮ้ยมันมีงานแบบนี้เข้ามาเขาบอกว่าเป็นโจทย์ของเรานะเราต้องทำเนี่ยมันใช่ไหมพี่
อืมอืม
แต่ว่าถ้าเป็นแบบที่2ก็คือเป็นงานที่อยู่ใน chapter เรากันเองเพื่อนบอกว่าเอ้ยเอานี้ไปทำหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้มันน่าจะหนีไม่พ้นอะยังไงยังไงมันคงเป็น scope ของเราแหละแต่ว่าถ้าเราจะรับมาทำเนี่ยเราก็ต้องคุยกับหัวหน้างานอีกเหมือนกันว่าตกลงงานชิ้นนี้เนี่ยมันจะอยู่กับเราแล้วนะ
อืม ค่ะ
อันนี้เราเข้าใจตรงกันหรือเปล่าแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นแบบแรกหรือแบบที่2เนี่ยสิ่งสำคัญที่จะต้อง คุยกันให้ชัดเจนก็คือว่างานนั้นเนี่ยพอเข้ามาอยู่กับเราแล้วเนี่ย priority ทั้งหมดบนงานที่เราถือเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
อืม อืม
แล้วก็ expectation ของ งานที่ออกมาเนี่ยคาดหวังแบบนี้แบบนี้ถูกต้องหรือเปล่า
อืม
เนาะมันก็จะทำให้งานที่รับเข้ามาเนี่ย เข้าใจตรงกันว่าอ่ะมันจะเป็นแบบนี้แหละเมื่อไหร่
อืม ข้อที่2นะคะเขาถามว่า คล้ายๆกันกับข้อแรกแล้วกันเนาะเรารู้แล้วแหละว่างานนี้อาจจะไม่ใช่งานเรา แล้วงานนี้มันเป็นงานใครอยู่ดีๆทำไมฉันต้องรับมาทำ
โอเคมันจะเหมือนข้อหนึ่งอย่างที่แพรบอกเนาะคือมันจริงๆมันต้องกลับไปคุยกันก่อนว่าตกลงงานนี้มันเป็นงานของเราจริงหรือเปล่าซึ่ง
อืม
ถ้าสุดท้ายมันออกมาว่าเอ้ยมันไม่ใช่งานเราเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเราต้องมี assertiveness ที่จะกล้าปฏิเสธ
ค่ะ อืมอืมอืม
อย่าง จริงใจแล้วก็สุภาพกลับไปว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่งานบน scope เรานะเพราะเหตุผล1
อืม
2 3 4แต่ว่าคือเวลาเราตอนนี้เราทำงานเป็น squad เราทำงานเป็นทีมเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีโจทย์ที่ว่าเราต้องทำเป้าหมายของทีมเป้าหมายของ squad ให้บรรลุเนี่ยถ้าเราเคลียร์กันแล้วว่ามันไม่ได้อยู่บน
อืม
scope ของเรานะแต่เราต้องทำเพื่อจะบรรลุเป้าหมายเนี่ยแล้วชนะเป้าหมายนี้ไปด้วยกันเนี่ย
อ่ะ
ก็คุยกันชัดๆว่าอันนี้คือเราช่วยคุณอยู่นะ
โอเค ทีนี้เนี่ยพอเราไปช่วยเขาแล้วพี่แล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยเธอก็ทำได้ดีนี่งั้นทำต่อไปเรื่อยๆนะ <laughs> เจอแบบนี้จะทำยังไงต่อดี
พี่คิดว่ามันมี2มุมแล้วกัน
อืม
มุมแรกเนี่ยถ้างานนั้นมันสร้าง value ให้องค์กรจริงๆมันมีประโยชน์กับองค์กรจริงๆเนี่ยจริงๆเราควรจะรู้สึกดีถูกไหม
อ่ะ
ว่าเฮ้ยงานชิ้นนั้นๆน่ะ มันจะต้องเป็นเราแหละที่ทำ
อืมอืม
เนาะ อันนี้ก็เรื่องหนึ่งทีนี้แบบแรกเนี่ยเหมือนเดิมคือเราก็ต้องคุยกันให้ดีว่าถ้างานนั้นมันจะมาอยู่กับเราแล้วอะ priority มันคือตรงไหนบนงานของเราที่มีอยู่ทั้งหมด
อืม อืม
เนาะแล้วก็ความคาดหวัง expectation ที่จะได้จากผลลัพธ์ที่เราทำเนี่ยมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนก็ กำหนดให้ชัดเจน เนาะเราก็จะได้ไม่มีปัญหากับชิ้นนี้ส่วนถ้ามันเป็นงานแบบที่2ก็คือว่าเป็นงานที่เหลือไม่มีคนอยากทำแล้วเราก็รับทำเนี่ย
อ่า
เราก็ต้องคุยกับหัวหน้างานให้ชัดเจนว่ามันจะมีงานแบบนี้เข้ามาอยู่กับมือเรานะใช่ไหมแต่ว่า
อืม
ข้อที่2เนี่ยพี่ว่ามันมีข้อสังเกตที่เราต้องสังเกตดีๆว่าเราเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่าเราเป็นคนปฏิเสธไม่เป็นหรือเปล่าเราไม่มี assertiveness ที่จะบอกเขาว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะเป็นงานของเราหรือเปล่าถ้าเราเป็นแบบนั้นเนี่ยมีใครส่งงานมาแล้วก็พยักหน้ารับทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะอยู่กับวงเวียนแบบเนี้ยถ้าเราเห็นแล้วว่ายังไงยังไงมันหนีไม่พ้นอะเดี๋ยวงานชิ้นนี้มันต้องเข้ามาอยู่ในความรับผิดชอบของเราอยู่ดีเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เราเองก็ควรจะมีมาตรฐานในการที่จะรับงานเข้ามา
อ่ะ
ในคิวงานของเราด้วยเนาะเราอาจจะต้องดูก่อนว่า ถ้าจะงานนี้จะให้เราทำเนี่ย มัน proper หรือยัง
อืมอืมอืม
สิ่งที่คนจะโยนงานมาให้เราเนี่ยเขาต้องเตรียมเนี่ยมันมีพร้อมไหมถ้ายังไม่พร้อมเราก็บอกเขาไปตรงๆก่อนว่าอ่ะอันนู้นยังไม่มีนี่อันนี้ยังไม่เห็นนี่ไปขออันนู้นอันนี้มาก่อน
อืม อืม
เวลาเรารับงานพวกนั้นเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีความง่ายกับตัวเราเองด้วยว่า1เราเคลียร์คิวรอแล้ว
อ่ะ
2 quality ของงานที่เข้ามาในมือเราเนี่ย มันง่ายที่เราจะเริ่มทำต่อไปเลยที่แบบไม่ต้องไปขุดกันขึ้นมาใหม่ว่าตกลงแบบ
อืม อืมอืมอืม
มันต้องเริ่มต้นยังไงนะทำยังไงถ้าเรามีมาตรฐานตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เรา
อืม
สามารถบริหารจัดการชีวิตของเราได้ง่ายขึ้นด้วย
เราก็จะทำงานได้อย่างไม่ทนทุกข์ทรมานมากเกินไป
อันนี้ก็ไม่แน่
โอเคอ่ะสำหรับวันนี้ก็ได้คำแนะนำดีๆเนาะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเนาะมันนอกเหนือจากการที่เรามีความชัดเจนในเรื่องสโคปงานแล้วอะมันคือการที่เราต้องกล้าที่จะ ปฏิเสธตัดสินใจขอความช่วยเหลือหรืออะไรทุกอย่างเลยเนาะบางคนใจอ่อนรับทุกอย่างเข้ามาที่ตัวแล้วก็สุดท้ายก็ ลาออกนะ แล้วก็ตีโพยตีพายแต่จริงๆอ่ะเราเลือกชีวิตของเราที่เป็นแบบนั้นเองเนาะถ้าเรากล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะบอกก็จะมีชีวิตที่มีความสุขในการทำงานมากขึ้นนะคะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ไอซ์มากเลยนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆเนาะเกี่ยวกับการที่ถูกโยนงานจะทำยังไงให้ ไม่ทรมาน
ขอบคุณครับ
<laughs> โอเค ขอบคุณพี่ไอซ์มากค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะรายการพี่ๆหนูมีเรื่องของเราก็ฝากติดตามกันด้วยใน Channel KBank World Business Group นะคะครั้งหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะขอบคุณค่ะ